และช่วงเวลาสำคัญก็มาถึงแล้วล่ะครับ คุณโอ๊ตจะมอบช่อดอกไม้ให้กับใคร จะเป็นคุณแชมป์ คุณห้อง หรือคุณนัท และหนุ่มคนนั้นจะเป็นคนโสดหรือไม่ เราไปพบคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ
ถ้าคนไหนโสด ถ้าคนไหนโสด
มองตาเยอะ
ถ้าคนไหนโสด
แต่เวลาเขาพูดเขาน่ารัก
ๆมองตาเยอะๆ
ถ้าคนไหนโสด ทุกวันที่ผ่านมาเจอแต่ความผิดหวังพลาดพลั้งทุกครั้งเสียเวลาเสียใจอ่อนล้าและจะไม่มีน้ำตาและจะให้ทำยังไงชีวิตต้องเดินต่อไปข้างหน้านาฬิกาของชีวิตไม่หยุดนิ่งได้แต่บอกตัวเองให้ยอมรับความจริงฝันต่อดีไหมหรือว่าจะโยนมันทิ้งเหลียวมองข้างกายยังไม่มีใครที่รักจริง
มองตาเยอะๆถามหัวใจตัวเอง
ไม่รู้ว่าฝันคิดอะไรไม่ส่งใครมาให้ที เฝ้าและรอเป็นปีก็ยังไม่มีสักคนหรือว่ามันเป็นที่โชคชะตาที่ทำให้ฉันต้องทนต้องอ้างว้างคนเดียวที่เหงาต้องเปลี่ยวอย่างนี้
มองอย่ามอง
ถ้าคนไหนโสด
มองเลย
ได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉันคอยได้โปรดมารักฉันที
มองเลยมองเลย
คนไหนโสดได้โปรดส่งยิ้มมาหน่อยฉันยังคอยฉันยังคอยฉันยังคอย
ตัดสินใจดีๆใช้หัวใจตัวเอง
ถ้าคนไหนโสดได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉันคอยได้โปรดมารักฉัน
ใช้หัวใจตัวเอง
ได้โปรดส่งยิ้มมา
เอาในเมื่อเลือกแล้วนะฮะขอเชิญประจำที่เลยครับ หนุ่มๆทั้งสามท่านครับเตรียมตัวเปิดเผยธาตุแท้เชิญเลยครับเชิญเลยฮะ ในเมื่อคุณโอ๊ตเลือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดเผยธาตุแท้ของพวกเขากันเลยนะฮะแต่การเปิดเผยธาตุแท้ในรู้ไหมใครโสดสีรุ้งนี้จับตาดูให้ดีจะเป็นการเปิดเผยธาตุแท้พร้อมกันทั้งสามคนเลย ในโชว์โชว์เดียวเราจะบอกหมดเลยว่าใครสถานะไหนนะฮะฉะนั้นจับตาดูการเปิดตัวให้ดี นะฮะเป็นแบบพิเศษจริงๆแต่ต้องถามก่อนคุณโอ๊ตอะทำไมทำไมคุณไม่เลือกคุณนัท
จริงๆพี่เขาเป็นคนน่ารักนะครับแต่ว่า
ฮะ
ก็อาจจะยังไม่ค่อยตรงสเปคเราเท่าไหร่
ยังไม่ตรงสเปคอ่ะอย่างที่คุณแท็กพูดโอ้ใช้ได้นะฮะแล้วแล้วคุณห้องล่ะฮะคุณห้อง
ใช่ คุณห้องคุณห้องน่ารักครับแต่ว่าดูมีความเป็นเด็กเยอะนิดนึง
ก็เลยมาที่คุณแชมป์อะไรที่ทำให้คุณเลือกผู้ชายคนนี้ที่คุณบอกว่าเอาที่ถูกใจคุณมากที่สุดนะ
ถูกใจถ้าถูกใจที่สุดก็ก็คงเป็นคุณแชมป์แต่ว่าก็ก็ต้องลองเสี่ยงดวงดูครับว่าว่าจะยังไงแต่ว่าอันเนี้ยเราเชื่อเชื่อเชื่อว่าเรา
ว่าใจไง
อยากเลือกคนนี้เราก็เลือกคนนี้ครับ
ถ้าเกิดว่าเขาไม่โสดเสียใจไหมฮะ
ก็เสียใจแต่เรารู้สึกว่าเราเราได้เลือกแล้วอะครับ
เราได้เลือกแล้ว
ใช่
คือมองว่าถ้าเกิดว่าจะมีใครสักคนที่จะยืนเคียงข้างเราคิดว่าน่าจะเป็นผู้ชายคนนี้
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะถ้างั้น ขอให้คุณโชคดีนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเผยสถานะของหนุ่มทั้งสามคนพร้อมกันในโชว์ชุดเดียวเลย ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับธาตุแท้ของทั้งสามหนุ่มได้เลยครับ จองไว้ให้คุณโอ๊ตนะเนี่ยโต๊ะเนี้ย ตายแล้วเดทเดทเดท เชิญครับเจ้านะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
รอนานไหมพี่
แป๊บนึงครับ
<laughs> แอบของมือหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
มือนุ่มจัง
ก็เธอนั้นน่ารักเกินเกินจะทนเกินที่จะไม่สนเราใจไรเหตุผลล้นทุกทีที่เจอเล่นเงาเพ้อเสน่ห์เธอเกินห้ามใจ ต้องโทษที่เธอน่ารักจนต้องหลงหลงรักเธอใช่ไหมไม่รู้ว่าจะขัดขืนหัวใจได้ยังไง หลบหลบหน่อยได้ไหม เป็นห่วงใจคนน้องหน่อยนึง
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ทำไมไม่เลือกเราอ่ะเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมกว่าจะลุ้นไหม หนักใจไหม คิดว่าเลือกถูกไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เหรอ ก็ขอให้โชคดีแล้วกัน นะครับ
ให้โอกาสสักครั้ง ฉันเองไม่มีเลิศเลอคนอื่นเขา แต่มีฉันเอาไว้ไม่เหงาฉันรับรอง อาจไม่รอพอให้เธอเลือกแต่ว่าฉันคนเดียวรักใครแล้วรักฝากหัวใจไม่ชอบไม่เป็นไรแต่ขอให้ฉันได้โฆษณาตัวเองสักหน่อยอาจดูไม่ดีนักแต่ร้องเพลงเพราะความทำให้เธอหัวเราะยิ้มได้ทั้งวันดูแลก็ได้เอาใจก็ได้อาจไม่หล่อเท่าไรแต่หัวใจฉันหล่อเลย
ไม่แต่รอยสักก็ดูไม่ใช่เก้งไง โอ้ยตื่นเต้นว่ะ
โอเค
หรือเขาเป็นผู้ชายวะ มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ คุณนะครับ <laughs> น่ารักมากเลย โสดมานานแล้วเหรอ
ก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า
เต้นด้วยกันไหม ไม่ได้เหรอ
ก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจ
สักหน่อยสักหน่อย
หยุดเหงา
เอาลุกไปเต้นหน่อยลุกไปเต้นหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ไม่ได้เหรอไม่ได้เลยเหรอ โอเค โอเคครับ มากเลย
กูจะช็อกกูจะช็อก อย่า
เปิดใครก่อนเปิดใครก่อน อ้าวเชิญ เชิญนะคุณห้อง คุณห้องสถานะไหนฮะมีเจ้าของไปแล้วหนึ่ง มีเจ้าของไปแล้วหนึ่งฮะ มีเจ้าของไปแล้วหนึ่งฮะ
ลูกแล้วนี่ลูกอะไรลูกเออลูก
เอาละ มาที่คุณนัทบ้างฮะ คุณนัทนะ มองผู้หญิงเริ่มเดิน และแน่นอนนะ ในค่ำคืนนี้ คุณโอ๊ตเจอหนุ่มโสด รู้สึกยังไงบ้างฮะ
<laughs> เอาอย่างแรกนะอย่างแรกก็รู้สึกรู้สึกโล่งนะฮะ
รู้สึกโล่ง
ใช่
ดีใจ
ก็ก็ดีใจ
ตอนเขาชวนเต้นมีเขินๆนิดนึงนะปกตินะ
เขินครับเขิน
เป็นคนชอบเขินเป็นคนแบบเขาเป็นคนเรียบร้อยมากจริงๆนะฮะชวนเต้นเขาไม่เอาไม่เอาไม่กล้าเต้นนะฮะ
เต้นไม่ไม่เป็นจริงๆฮะ
ฮะแต่ตอนนี้หายเขินหรือยังฮะ
ยังเขินเขินเขินกว่าเดิมไหมฮะ
เขินกว่าเดิม เอางี้เอางี้ มีวิธีทำให้หายเขินก็เอา จับมือไว้ก่อนจะได้อุ่นใจ
โอ้โห
มือเย็นมือเย็น
มืออุ่นมากมือแบบเหงื่อ
เหงื่อจับไว้ก่อนจับไว้ก่อนจองไว้ก่อนจองไว้ก่อนรู้เรื่องถูกแล้วจองไว้ก่อน
จับไว้
คุณแชมป์ของเราคุณแชมป์โสดโสดมานานหรือยังครับ
โสดมานานมากแล้วครับอย่างที่บอกอะครับว่าส่วนใหญ่คนที่เข้ามาหาก็จะฉับฉวยแล้วก็หายไป
ครับ
ครับไม่ค่อยมีใครอยู่กับผมแบบจริงจริงจังจริงใจนานๆครับผม
ฉันคุณสองคนคิดเหมือนกันเลยว่าอยากถ้าอยากจะมีความรักอยากจะมีแบบที่จริงจังอยากจะมีใครสักคนที่ไม่ใช่ความรักที่ฉาบฉวยที่จะอยู่หาใครสักคนที่อยากจะอยู่ร่วมกันไปเป็นเพื่อนคู่คิดกัน
ใช่ครับผมซึ่งดีมากๆเลยถ้าเป็นแบบนั้นครับ
กับผู้ชายคนนี้สเปคคุณไหมฮะ
น่ารักเลยครับชอบครับ
ผมไปถามเพื่อนๆคุณโอ๊ตมาว่าเป็นไงเชียร์ใคร เพื่อนๆบอกอะไรรู้ไหม รู้ว่าเชียร์ใครแต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นรู้ว่าคุณโอ๊ตชอบใครเขาบอกว่าคุณโอ๊ตอ่ะคือสเปคคือชอบแบบคุณเลย
จริงครับ
มีมีอะไรจะพูดกับเพื่อนๆคุณโอ๊ตไหมฮะ
ขอบคุณนะครับที่แบบคอยคอยเชียร์แล้วก็ขอบคุณแทนคุณโอ๊ตด้วยที่คอย support เพื่อนตลอดเลยครับ
นั่นแหละ เพื่อนแล้วไงเพื่อนแล้ว
กำลังจะไปเดทกันแล้วนะฮะ
ครับผมนี่ครับ
มีอะไรอยากจะบอกคุณโอ๊ตไหมฮะ
คุณโอ๊ตเป็นคนน่ารักนะครับเห็นตั้งแต่นั่งตั้งแต่ตรงนี้แล้วครับแบบแบบออร่าสว่างเลยครับผม
คุณเสียทรงมากเลยคุณโอ๊ตตอนนี้ ก็คือชอบตั้งแต่ต้นอยู่แล้วคุณโอ๊ตล่ะครับมีอะไรอยากจะบอกกับคุณแชมป์ไหมครับ
ก็
หันไปบอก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 
จริงๆก็
หันมองหน้าเขาครับมองหน้าเขาฮะ
ถ้ามองหน้าเดี๋ยวพูดไม่ออกครับ จริงๆก็ก็รู้สึกสะดุดตาตั้งแต่แบบเดินออกมาแล้วอะครับก็หลังจากนั้นก็ ใช้ความรู้สึกแล้วกันครับ ครับผม
อ้าว
ตื่นเต้น
เดี๋ยวเรามารู้จักหนุ่มๆอีกทั้งสองท่านกันก่อนดีกว่านะฮะเริ่มจากคนแรกคุณห้องของเรา มีแฟนแล้ว
มีแล้วครับ
น่ารักขนาดนี้จะเหลือเหรอ
มีแล้วมีแล้วครับ
เขากับแฟนมานานหรือยังครับ
ห้าปีกว่าแล้วครับ
ห้าปีกว่า ได้ข่าวว่าแฟนเป็นคุณหมอ
ใช่ครับเป็นหมอศัลยกรรมเหมือนตั้ง mindset มาเลยว่าแบบโตขึ้นจะมีแฟนเป็นหมอ
แล้วก็มีจริง
แล้วก็มี
แล้วตกลง
แต่ mindset อะไรที่เกี่ยวกับตัวเองอ่ะไม่สำเร็จเลยแต่เรื่องผัวเรื่องผู้ชายเนี่ยสำเร็จ
โอ้โห ดีมาก แต่วันนี้แฟนมาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นพอดีเขาติดเคสครับผมก็เลยมาไม่ได้
ทำงานอ้าวแต่เชื่อว่าเดี๋ยวดูด้วยกันอะรายการนี้นะฮะนั่งดูกับแฟนแน่นอนมีอะไรอยากจะบอกแฟนไหมครับ
ก็ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตครับผมแล้วก็ทำให้เด็ก เด็กวัยรุ่นคนหนึ่งได้ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นโดยที่แบบไม่ได้หลงทางได้คอยชี้นำคอยแนะนำคอยเตือนเป็นน้ำในวันที่เราเป็นไฟแล้วก็คอย support สนับสนุนเราทุกอย่างครับ
น่ารักอ่ะ เป็นน้ำตอนนี้เราเป็นไฟว่ะ
มาที่ผู้ชายคนนี้บ้างดีกว่า คุณนัทของเรานะฮะมองผู้หญิงคือเป็นชายแท้เลย
ครับ
มีแฟนเป็นผู้หญิง
ครับ
ตอนนี้มีแฟนหรือยังฮะ
แต่งงานแล้วครับ
แต่งงานมานานหรือยังครับ
สองปีแล้วครับ
สองปีแล้ว
ครับ
แฟนชื่ออะไรครับ
จูนครับ
คุณจูน
ครับ
และคุณจูนอยู่ที่นี่ด้วยขอเสียงปรบมือให้กับคุณจูน
น่ารักด้วยนะ
สวัสดีครับ แฟนเราก็คล้ายเกย์เหมือนกันนะมีคนทักไหมฮะ
ไม่ใช่
มีมีคนทักไหมฮะ
มีค่ะ
ตอนจีบกันแรกๆคนเคยกลัวไหมเขาจะเป็นหรือเปล่าอะไร
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นพิสูจน์แล้ว
แต่งงานแล้ว
น่ารักนะแฟนน่ารัก
เป็นเชฟทำขนม
ครับ
นะฮะก็เลยมีของขวัญมาให้คุณโอ๊ตและคุณแชมป์ด้วยนะฮะ เอาเชิญแล้วเชิญแล้ว โอ้โหทำขนมเค้กมาให้ก้อนใหญ่มากเลยนะ
หนูชอบกินเค้กเหมือนกันค่ะ
ไม่ใช่คู่เขาคู่เขา
อะไร
ตัดคนเดียวไม่ได้นะเขาเลือกกันเป็นคู่ตัดคู่ดีกว่าฮะ
โอ้ย เหงาเหงาเหงา
ได้ไหม
นี่มันคืองานแต่งชัดๆคุณผู้ชม
อุ๊ยแล้วแล้วแล้วให้ภรรยาเอามือไว้บนด้านบนด้วยอ่ะ
เฮ้ยเป็นช่างเท่าหน้า
ให้ตัดให้ตัดน่าทานมากอยากทานไหมฮะอยากทานไหมฮะชอบทานไหมฮะ
เค้กเหรอคะ
นี่ อ้าวป้อนนิดนึง
อ่ะปอนปอน
ไม่ต้องพูด
เนี่ยเอาอะไรเอาตรงไหนเอาตรงไหน
เอา
กินนี้ไหมข้างบนเนาะ
เอาเธออะ
นิดเดียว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  กินนิดเดียวอ่ะ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
อ่ะป้อน ขอแสดงความยินดีกับคุณทั้งคู่นะฮะและค่ำคืนนี้คุณโอ๊ตพบหนุ่มโสด
ข้างกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉัน ทำไมต้องไปมองไกลแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า เธอหากจะมีอะไรที่ขั้นตรงกลางระหว่างฉันและเธอ ก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก ข้างเธอนั้นต้องมีฉันอยู่เพราะเราคู่กัน ถ้าคนไหนโสดได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉันคอย